ของฐานก่อน เขาคือใครฟังนะคะ เขาให้ทำอะไรทำถูก
ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่บ่งบอกถึงคุณธรรมอะไร
ทำกับข้าว แต่บางครั้งเนี่ยเด็กๆก็ซุกซนใช่ไหมเขาจะชอบ
เพราะว่าถ้าตอบไม่ได้คือไม่ได้ของฉันนะคะ
โอเค
เก่งมากเลยคำตอบถูกต้องนะเพราะพระสัวก็ชวนคุยเด็กคนนี้ทำอะไรไม่เป็น นอกจากสิ่งเดียวที่ทำเป็นแล้วเขาก็เศร้าใช่ไหมเขาทำอะไรไม่เป็น
ไปฐานต่อไป ไปฐานไหน เด็กๆพ่อจะคอยเธอในสวรรค์
ตั้งอะไรสารพัดอย่างเลยนะคะพ่อถึงอยากให้เด็กที่มาในศูนย์เยาวชนเนี่ย
สามารถเปิดการแสดงกลางแจ้งให้กับคนในหมู่บ้านอย่างสนุกสนาน แต่ก่อนที่จะเริ่มการแสดงทุก
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
กับพ่อประสู พ่อบอกว่า อยากจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าไหมบอกว่าอยากเป็น ต้องทำยังไงครับพ่อบอกว่า ลองแค่
ข้อ2ถูกต้องค่ะ คือเด็กที่ปล่อยตัวอยู่ในการทำบาปนะคะ โอเคง่ายมากเลยกลุ่มนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับนักแข่งหรือไงครับ
ที่ศูนย์เยาวชนจะทำเสมอก็คือ สวดแล้ว
ครับ
พ่อยินดีที่พวกเรามาที่นี่นะครับมา สู่ศูนย์เยาวชนนะครับที่นี่ชื่อว่าศูนย์เยาวชน Don Bosco นะครับ
นั่งหลับอะ แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าอยากดูหนังมาก มาอยู่ตรงนี้แล้วเราเจอหลายสิ่งหลายอย่าง มาอยู่ตรงนี้แล้ว เด็กสามพราน ไม่ได้เรียนหนังสือเยอะบางคนรุ่นใหญ่เขาก็จะทำหมู มาอยู่ตรงนี้เขา
ไม่โอเค แล้วก็เป็นกันเองกับครอบครัวเล่นกัน มีความสนุกแล้วก็มีความอ่อนโยนให้แก่กันและกัน
เนี่ยเขากำลังเดินได้แล้วก็เดินตกน้ำนะเราสัมพันธ์เนี่ยมีคลองตกน้ำนะครับ บอก
รักเกียรติร่วมกันมันมานะสละทั้งกายและใจมอบถวายแด่องค์พระคริสตเจ้า มาเถิดมาเชิญมารวมจิตใจพร้อมเพื่อเทิดทูนศักดิ์ศรีศูนย์ของเรา เพื่อพระราชัยแห่งองค์พระเป็นเจ้าเรารวมถวายพร้อมกันคำมั่นสัญญา
สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
สำหรับทีมเพลงนะคะเด็กๆรวบรวมนะคะแต่ละกลุ่มแล้วก็นำส่งที่ ซิสเตอร์จันทราค่ะ
กำลังจะมาเล่นกับพวกเธอพอดีเลย รู้สึกว่าต้องการที่จะให้ไขมันของกระดูกนี่มันพร่องไปบ้างจะได้มีเวลา
ด้วยกันในบรรยากาศแบบซาเลเซียน
ลอง บอก
If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, where clouds roll by. For you.
ทำคืน
แล้วก็เปลี่ยน
แม่คะ นี่คือบ้านที่พวกเราตั้งใจสร้าง
อั้นในใจ แต่ถ้าหากไม่พูดออกไปคงนอนไม่หลับ อ้าวเธอพาพ่อบอสโกเข้ามาทำไมเนี่ย หมายความว่ายังไง
โอ๊ยขอโทษนะ แต่ฉันว่าฉันคงมาไม่ผิดงานอะรู้ไหมทำไม ฉันอยากขอบคุณพ่อบอสโกนะสิ เพราะทุกวันที่เราได้อยู่ที่นี่ทำให้ฉันเนี่ยรู้จักคุณพ่อบอสโกมากขึ้น ทำให้ฉันรักคุณพ่อบอสโกและซาบซึ้งในสิ่งที่ท่านทำจึงอยากจะขอบคุณท่าน ขอบคุณให้มันดังๆ ให้ทุกคนได้ยินทั่วกันเลยแหละ
ใช่แล้วเราด้วย อันดับแรกขอขอบคุณซิสเตอร์มาเรีย อธิการินีเจ้าคณะของเรา ท่านเป็นบุคคลที่สำคัญที่ทำให้พวกเราชาว STAR ได้มีบ้านเหล่านี้ ท่านเอื้อและทำให้ พวกเราชาว STAR ท่านเอื้อและทำให้ชุมนุม STAR ของเราเกิดขึ้น รู้ไหมท่านคอยติดตามเราโดยที่เราไม่ทราบ สิ่งต่างๆที่เราได้รับท่านนี่แหละเป็นคนที่จัดงานทุกอย่างให้
ได้รับอะไรมากมายในการอบรมครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อ Salesian ที่ช่วยการอบรมของเราให้เรารู้จักการคุณพ่อบอสโกได้มากขึ้น
เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนเลย ที่จะมากล่าวขอบคุณซิสเตอร์ชวีวันและทีมงาน เพราะซิสเตอร์ได้อยู่กับพวกเราได้ทุ่มเท อย่างไม่เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยเลย ซิสเตอร์อยู่กับพวกเราช่วยให้พวกเราเข้าใจถึงความรักของพ่อบอสโกที่มีต่อพวกเราเยาวชน และการที่ พ่อบอสโกสร้างบ้านเพื่อเยาวชนทั่วโลก อ้าว แล้วเธอถือบ้านเข้ามาทำไมล่ะ มาผิดงานหรือเปล่า
เปล่า ฉันไม่ได้มาผิดงาน ฉันก็อยากที่จะขอบคุณเหมือนกัน อยากขอบคุณซิสเตอร์วันนีและซิสเตอร์ยุพดี ที่ท่านพยายามตั้งใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่างานเนี่ยจะล้นมือ แต่ท่านก็จะทำให้เราได้รู้ว่าพ่อบอสโกได้ทำให้เด็กที่ไร้บ้านมีบ้านอยู่ และทำให้รู้ถึงคุณค่าและความหมายของเยาวชนยุค ดิจิตอลนั่นก็คือพวกเรานั่นเอง ต่อไปเราจะได้ไปสร้างบ้านใหม่ให้แก่โลกใบนี้และคนอื่นๆด้วยแหละ
เราอยากกลับไปสร้างบ้านของเราในโรงเรียนของเรา ในทุกหนทุกแห่งที่เราใช้ชีวิต ในวันเหล่านี้เราได้สัมผัสบรรยากาศบ้าน อยากขอบคุณซิสเตอร์และบรรดาพี่ๆพนักงานทุกคน ที่ทำให้บ้านแห่งนี้อบอุ่น สะดวก สบาย พร้อมในทุกๆอย่าง ทั้งอาหารที่อิ่มและอร่อย และทั้งยังจัดและสถานที่ที่จัดกิจกรรมอย่างมีความสุข
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่อยู่กับเรา ขอขอบคุณคุณครูดาว ที่ทำให้พวกเราสนุกสนานเฮฮาได้ ทุกเวลา ขอขอบคุณเพื่อนๆเหล่า STAR และ SSYV ที่อยู่ร่วมกับเราทำให้เรารู้สึกเหมือนกับอยู่บ้าน พวกเราจะกลับไปเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นบ้าน เปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นสวรรค์ เพราะพวกเราทุกคนคือส่วนหนึ่งในบ้านของพระเยซูเจ้า We are the world.
เราคือโลก เราคือบุตรของพระเจ้า เราเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านแห่งนี้ ที่มีบิดาคนเดียวกัน คือพ่อบอสโก คือพระเจ้า ใช่แล้วค่ะ ถ้างั้นเรามาร่วมใจกันกับบทเพลงนี้ ที่ขอมอบแทนคำขอบคุณ แทนความตั้งใจ ที่จะทำให้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป รวมกันทำให้โลกเป็นบ้าน บ้านสำหรับทุกๆคนในทุกหนแห่ง ขอเชิญเราทุกคนจับมือกัน และแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันในครอบครัวเดียวกันค่ะ เชิญนิวจับมือค่ะ